ไมค์-ภัทรเดช แชร์ประสบการณ์มองหารถคันโปรด ตอบโจทย์ชีวิตที่ต้องลุยได้แบบสบายสุดหรู ร่วมสัมผัส ออล-นิว มิตซูบิชิ ไทรทัน กลุ่มแรกในโลก เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดงานแถลงข่าว The All New Mitsubishi Triton World Premium เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ All New Triton ชวนพระเอกหนุ่มไมค์-ภัทรเดช มาร่วมแชร์ประสบการณ์การเลือกรถคันโปรด ตอบโจทย์ชีวิตที่ต้องลุยได้ทุกรูปแบบสบายสุดหรู ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
งานเปิดตัว Mitsubishi All New Triton ใหม่เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่ได้มางานเปิดตัวรถคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว
เออ อืม
ติดตามคือที่บ้านก็มีรถหลายๆแบบใช่ๆวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้มาเจอตัวจริงโอ้โฮ ชอบมากชอบมากครับ
พอเป็นรถกระบะเนี่ยมันจะเป็นคือคนอาจจะคิดถึงว่ารถกระบะเนี่ยมันจะเป็นสายแบบท่องเที่ยวหน่อย adventure หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะรถคันแรกของผมที่มาทำงานในกรุงเทพก็เป็นรถกระบะ4ประตู <chuckles>
เออ
ขับมา2-3ปี
เออ
ครับมันเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์เราไปไหนก็ได้คือในกองละครเราเนี่ยเรามีทั้งถ่ายในเมืองมีทั้งเข้าป่ารถกระบะก็ตอบโจทย์แล้วรถกระบะสมัยเนี้ยมันไม่ใช่รถกระบะ100%น่ะ
อืม
คือมันมีความเป็นรถเก๋งด้วยมันคือเข้าไปนั่งอะลืมความเป็นกระบะไปเลยแล้วก็ช่วงล่างของรถกระบะสมัยเนี้ยมันนุ่ม มันไปไหนก็ได้ที่สำคัญมันบรรทุกของได้ด้วยคือเรียกได้ว่ามีคันเดียวจบเลย
หรือว่าสมรรถนะของเขาเรื่อง
อืม
option ในการทำงานก็คล้ายๆรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวใหม่ที่ออกมา
โอ้เหมือนเลย ครับรถเก๋งมีอะไรรถกระบะก็มีระบบติดตามคันหน้าระบบ safety ความปลอดภัยถุงลมทุกอย่างมีช่วงล่างก็นุ่มบรรทุกของได้ด้วยอืม
รุ่นใหม่เป็นไงบ้างครับที่ออกมาเปิดตัววันนี้
ผมชอบมาก ครับ All New Mitsubishi Triton นะครับจริงๆชอบตั้งแต่ Gen แรกแล้วโอ้โฮ Gen นี้แบบมาแบบโหดมากมาดุมาก คือเรียกได้ว่าทั้งหรูแล้วก็ทั้งลุย อืม
และอย่างรถคันโปรดของไมค์เป็นยังไงคะเป็นแบบไหน
รถคันโปรดของผมต้องเป็นรถที่อเนกประสงค์ครับใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับด้วยเราเป็นคนที่แบบเราเป็นคนชอบขับรถเองอย่างไปกองเนี่ยถ้าไม่เหนื่อยจริงๆเราก็ขับเอง นะครับรถตู้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ก็ไปกองบางทีก็ขนของไปฝากที่กองบางครั้งก็มีถ่ายในเมืองบ้าง ถ่ายในป่าบ้าง แล้วรถที่ใช้เนี่ย คือสมรรถนะอันเป็นอันดับหนึ่ง ต้องช่วงล่างต้องดีโครงสร้างดีเวลาชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับแล้วก็ เบาะต้องนั่งดีด้วยเพราะว่าบางครั้งไปเที่ยวไกลมีคุณแม่นั่งไปด้วยแล้วรูปร่างหน้าตาก็ต้องดีเวลาเราขับรถไปถ่ายในเมืองลงจากรถต้องแบบเฮ้ยรถใครวะอะไรเงี้ย อันนี้ตอบโจทย์เลยครับ
เอออะฮะ
ไทรทันตอบโจทย์เลยฮะ
อะฝากครับ
ฝากอะไรดีครับ ผลงาน
เนี่ย รถรุ่นนี้แหละรถรุ่นนี้แหละมิตซูบิชิไทรทันเนี่ยแหละ
เออฝากเรามันดียังไงอะไรเงี้ยขายของหน่อย
เออ
ได้
เออขายของครับ
ก็ฝาก มิตซูบิชิ ไทรทัน นะครับ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะหรูนะครับ หรือว่าจะลุย ไม่แนะนำเลยนี่เลย All New Mitsubishi Triton ตอบโจทย์ทุกรูปแบบ ทั้งช่วงล่างนะครับ อัตราเร่ง แล้วก็ภายในภายนอก โอ้โห สุดยอดมาก อยากให้มาเห็นกับตานะครับ แล้วจะหลงรักครับ
อืม
All New Mitsubishi Triton ครับ
อืมแล้วอย่าลืม